สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Preme Girls นะคะ วันนี้นะคะเปรมจะพาทุกคนนะคะ มากินตำซั่วค่ะทุกคนดูสิน่ากินมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีแตงกวาให้ด้วยนะคะ ทุกคนดู ใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีขนมจีนนะคะเผื่อเผ็ดเนาะมา นี่นะคะ แล้วก็จะมีน้ำอัดลมด้วยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ปกติเปรมนะคะ ไม่ค่อยกินน้ำเป๊ปซี่โค้กนะคะ มันกัดลิ้นไม่ชอบ แต่นี่นะคะมันมีงานเนาะก็เลยแบบมีก็กินกินเถอะนะคะ Oh my god แบบมีแก้วนะคะ สีเหมือนกันเลย Oh my god ว้าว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 ขอโทษค่ะ มันก็ซ่าเกิน เพิ่งเปิดนะคะ ทุกคนยังไม่ได้เปิดเลยนะ เต็มแก้วพอดีค่ะ ไม่นับเผื่อหกนะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกินกันเลยค่ะ โอ้ยเดี๋ยวขอทำความสะอาดก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มาเริ่มกินกันเลยค่ะทำเองนะคะทุกคนอยากจะบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะอร่อย เป็นคนที่แบบไม่กินเผ็ดนะคะ อาจจะแบบไม่ได้เผ็ดมากเท่าไหร่นะต้องขออภัยเสียงลมด้วยนะคะ เปิดหน้าต่างเนาะเริ่มเผ็ดละ แซ่บมาก ไม่ไหวแล้ว